วันนี้เดือนกุมภาเดือนสอง สองห้าหกเจ็ด รู้สึกว่าเห็นความปลอม อืม วันนี้เห็นความปลอม แต่ว่าเวลาปลอมมันจะมันจะงงนะ เหมือน ผมเคย ผมเคยไปจอดรถในข้างทาง อ่า ในปั๊ม อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ บัสอ่ะ รถบัสอ่ะ ไปจอดเติมน้ำมันในปั๊ม แล้วก็มีคนโยนนาฬิกาเพื่อให้ผมซื้อ อืม ซึ่งผมไม่ได้ซื้อไง อืม จะดูก็ยังไม่ดูเลย แต่เขาโยนมาใส่ตัก ผมก็โยนคืน โยนคืนอย่างเงี้ย เนี่ย นี่ความแวบหนึ่งที่มีความรู้สึกความ ความปลอม ความ ความยัดเยียด หรือความ พวกนี้ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ไปทำภารกิจในทางมนุษย์ทั่วทุกคนน่ะ ที่ ที่ ที่อยู่ในเผชิญกับงานอะไรพวกนี้ แล้วก็เราต้องอยู่กับทางโลกอ่ะ แล้วก็วันนี้เห็นความปลอม ความปลอมตั้งแต่หลายระดับ อืม มีหลายระดับ ระดับรัฐ ระดับเอกชน ระดับ หลายระดับเลย ผมไม่รู้จะแบ่งแยกกี่ระดับดีนะ อ่า แต่เห็นว่าแค่เฮดเฮดก็ ก็ปลอมแล้วอ่ะ อืม แล้วท้ายๆก็ยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วคราวนี้เราเห็นความปลอมอยู่ในนั้น แล้วก็ต้องดูนะว่าไอ้ความปลอมนั้นน่ะ มันมีความสิ้นสุดความเป็นจริงเมื่อไหร่ อืม แล้วก็มองเห็น <coughs> มองเห็นความ ความปลอมเป็นหลักเลย พอดีหาดูใน <laughs> YouTube YouTube จะดูเรื่องคำว่าปลอม แต่ขอ ขอใช้คำว่าปลอมในที่วันนี้เข้า เข้าไปเจอมันมา อ่า จริงๆก็อยากจะคุยรายละเอียดนะ แต่ว่าบางทีมันจะพาดพิงหลายคนอ่ะ เออ หลายคนอ่ะ วันนี้เจอกี่คนวะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ที่ ที่เห็นนะ ที่เห็นนะ ที่เห็นกับ กับตา แต่ว่าในไอ้ที่ข้างหลังที่ไม่เห็นอีกอ่ะ อืม แต่ผมก็ไป มันเป็นคนเปิดเผยอะไรประมาณนี้ไง ก็ไปไง แต่ว่ามีคนไม่เปิดเผย ไม่นั่นนู่นนี่ก็เยอะแยะ มอบอำนาจอะไรนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็อีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็ ก็เข้าเข้าใจเขาแหละ ว่าบางทีเขาอาจจะ เจอหลายอย่างสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยจน จนไม่มาในทั้งหมดน่ะเพราะอะไร เหตุผลมันคงมีอยู่ทุกคนในตัวแหละอืม แต่วันนี้ก็เห็นความปลอมเห็น เห็นมุสาผมเห็นมุสา เห็นคน ผิดคำพูดพูดหว่านล้อมพูด อะไรพวกเนี้ยเออ พูดพูดหว่านล้อมอ่ะเออพูดหว่านล้อม หว่านล้อม พะเนาพะนอมีนะที่ผม รู้สึก พะเนาพะนอ โก จริงๆอ่ะตีว่าโกหกได้เลยแหละ แต่ <laughs> แต่อาจจะพูดดีนิดนึงแล้วก็มีความรู้สึกว่าอ่ะ ไม่ผิดศีลเท่าไหร่แต่เจตนามันผิดอืมเจตนามันผิด เจตนามันผิด แล้วก็ มันอาจจะทำให้ พอความผิดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็สะสมฮะ มันสะสมเหมือน ที่ที่เคยว่าอ่าแค่จุดปากกาทีละจุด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 เงี้ยพอจุดมากๆเข้ามันจะกลายเป็นเส้นเส้นหนึ่ง เส้นเส้นนั้นนั่นแหละน่ากลัว อืม แต่ไม่รู้เขารู้หรือไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าจริงๆเราก็รู้ <laughs> เรา เราก็ต้อง ก็เรียกทำโลกอยู่ในโลกเสมือนจริงเหรอเวลาเล่นเกมอ่ะ อืมเวลาเล่นเกมภาพสามมิติเล่นเกมนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำเราต้องอินอ่ะทั้งที่รู้ว่ามันมันเป็นเกมมันก็แค่เกม แต่เราต้องมีอินอินเข้าไปเพื่อจะให้เกมนี้มันสนุกอืม แล้วเขาก็เหมือนกับว่าอันนี้ฉันออกแบบเกมเว้ย อืมออกแบบเกมอย่างนี้เว้ยอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ อ่า ลับหลังตรงไปตรงมาแต่พอต่อหน้า บางคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่า เอ้ยอย่างงู้นอย่างงี้ง่ายง่ายนิดเดียวเนี่ยงู้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าล้อมพะเนาพะนอ อ่าประคับประคอง ประงกประงกอะไรไม่รู้อ่ะเออสองอะไรแล้วแต่ละเออมันก็จะเป็น เหตุการณ์ประมาณนั้นแหละ <laughs> ที่วันนี้ จะพูดถึงเรื่องความปลอมอ่ะอืมปลอมหลายระดับอ่ะหลายระดับเลย หลายระดับเลยแล้วบนความที่เป็นจริงอยู่อ่ะ อ่า ที่จริงอยู่ที่เห็นน่ะ ฝั่งจริงก็กลัวว่าอันเนี้ยปลอมป่ะเอาเท่าที่ดูอ่ะดูแล้วเออปลอมน้อยละก็ก็ก็เริ่มฟันธงแล้วเริ่มมั่นใจว่าดูปลอมน้อยแต่ยังดูปลอมๆอยู่แหละ คือยังดูปลอมๆอยู่ ดูปลอมๆอยู่ดูยังยังอากาศธาตุอยู่อ่ะอืมพออากาศธาตุอันนี้คนละเรื่องกับวันก่อนที่ผมพูดนะพูดเรื่องอะไรอ่ะ วันก่อนพูดเรื่องของอะไรธรรมะกับทางโลก แล้วก็วันนี้ผมจะพูดเรื่องความปลอม อ่า คนละเรื่องกัน คนละเคสกันด้วย คนละกลุ่มกันด้วย คนละกลุ่มไม่เกี่ยวกันเลย อันนี้คือวันๆที่ ที่เวลาเราต้อง เอ่อ ประคองในการใช้ชีวิตของทางธรรมะ ให้อยู่กับบนความเป็นจริง อยู่กับชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่เราต้องเผชิญน่ะ นั่น นั่นคือ ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็นนักรบของธรรมะก็คือ คือก็ ก็รบกับกิเลสนะครับ แต่ว่า อ่า ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งของทางโลกเนี่ย มันจะ มันจะรบกับสนามจริง สนามจริง สนามจริง แต่ใน ในทางธรรมะก็รบกับ คือรบกับความรู้ตัวไง เออ รบกับความ ความรู้ตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นคือธรรมะนะ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับ อ่า ทางพุทธ อ่า มหากาย อ่า อ่า หินยาน เออ มหายาน เออ ไม่เกี่ยว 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 แต่ว่า อัน อันนั้น อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ทางธรรมะในรบกับความ อ่า รู้สึกนึก นึกคิด หรือรู้สึกตัวอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พอต้องเอาความรู้สึกตัวมาเล่น มันก็มึนๆงงๆเมาอยู่เหมือนกันนะ เมาอยู่ อ่า แต่มันก็ยังดีที่ว่าพอมาสรุปตอนเนี้ย ตอนประมาณเนี้ย อืม รู้สึกว่ามันเป็นมี มีแค่ความปลอม อืม มีความปลอม มันเป็นมายามากเลยอะ เห็นความมายาแบบเยอะมากเลยอะ หนึ่ง มายาโปรเจกต์ มายาคน มายา มายาหลายอย่าง พอยี่ ยี่ ประมาณยี่สิบห้าคนอยู่ในนั้นน่ะ มันจะเจออะไรมั่งอ่ะ เออ จะเจออะไรมั่ง ถามว่าเหนื่อยไหมวันนี้ ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ ก็คือมันไม่ร้อนขนาดนั้น อืม พอไม่ร้อนขนาดนั้น แล้วก็ แต่ว่า คนเยอะ <laughs> มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องใหญ่ของมนุษย์คน คนหนึ่ง อ่า เป็นเรื่องใหญ่ของมนุษย์คนหนึ่งเฉยๆ มันไม่เป็น อาจจะเป็นระดับ อ่า เขาเรียกอะไร ระดับท้องถิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ว่ามันก็ไม่ถึงว่าทำให้เดือด อ่า คนอื่นเดือดร้อน จะมีแต่ได้ประโยชน์นั่นแหละ แต่ว่ามันเห็นความปลอมๆอยู่ปนข้างในไง เห็นผลประโยชน์แอบแฝง เห็นแอบแฝงไม่รู้กี่คนที่แอบแฝงอยู่อะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การ มันไม่ใช่แค่การ การให้ เพื่อสาธารณประโยชน์หรือเพื่ออะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือ คือเราคิดไอ้ตัวผมอะทดไปว่าให้ แต่คนอื่นไม่ ไม่ค่อยใช่ว่ะ เพราะไม่ค่อยใช่ คือจริงๆก็ว่าใช่หมดนะ อ่า เพราะ อ่า แต่ แต่พอเป็นว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ว่ะ มันมีรายละเอียดในนั้นอีกเยอะเลย เออ แค่เรามอง เขามองเผินๆ มันดูเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ แต่จริงๆข้างในมัน มันเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่มันแอบแฝงอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่แปลกหรอกที่ว่าทำไมต้องประชุมกันเยอะ อะไรประมาณเนี้ย อืม เพื่อ เพื่อให้มันดูศักดิ์สิทธิ์เหรอ อืม แล้วก็ความเป็นไปในองค์ประชุมเนี่ย ให้มันครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งสิ้นทั้งหลายอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ก็ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังเรื่องความปลอมนะครับ มีหลายระดับ มีหลายระดับ อืม แล้วคราวนี้มัน อ่า เราจะปลอมไปด้วยอีกไหม เราจริงๆอ่ะเจตนาไปอ่ะไม่มีปลอมอยู่แล้วแหละ อืม ไม่มีปลอม ไม่มีปลอมเลย ใส่เลย ใส่ แต่พอเห็นความปลอมแล้วกูเริ่มระแวงว่ะ ไอ้ความระแวงมันก็เป็นกิเลสตัวชนิดหนึ่งนะ เฮ้ย อะไรวะ อะไร อะไรเงี้ย ทำไมไม่ อย่างงู้นได้จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือ อะไรประมาณนี้แหละ คือจริงๆก็ไม่อยากไปคิดแทนคนอื่นนะฮะ เพราะว่าในแค่เรา อ่า รู้สึกตัวตัวเองในสมาธิของตัวเองอะ แล้วก็ในเรื่องของ ความ อ่า กิเลสของตัวเองทั้งสุขและทุกข์เนี่ย มันก็น่าจะพอแล้ว น่าจะพอแล้ว แต่บางทีเราไปเห็นคนอื่นมัน มันก็จริงๆอ่ะ <laughs> อ่ะ สรุปอีก เออ ได้สิสรุป มองเห็นความปลอมในตัวเองดีกว่า อืม ตัวเองมีอะไรปลอมมั่ง อืม ความปลอมในตัวเอง เพราะว่าคนอื่นยังปลอม เราก็ปลอม ของปลอม และของจริงคืออะไร ของจริงคืออะไร วันนี้มาได้ด้วยความเพลียมากเลย ประมาณกี่ชั่วโมงอะ หกชั่วโมงอยู่ในห้องห้องเดียว ห้า ประมาณห้า ห้าครึ่ง ห้องห้องเดียว อืม แล้วก็ได้อะไรประมาณนี้แหละ ก็ <laughs> ชีวิตมันคงเป็นอย่างนี้มั้ง สมมติถ้า ถ้าโตขึ้นมาจากวัยเด็ก แล้วก็เป็นวัย วัยกลางคน อืม วัยรุ่น วัยกลางคน แล้วก็วัยเกือบสูงอายุ แล้วก็สูงอายุ วัยชรา อืม แล้วก็ อ่า เจ็บ แล้วก็ตาย มันก็คงจะเป็นวัยตามสมกันลักษณะนี้ ซึ่งเราก็ไม่ได้เจอคนแรก เราไม่ได้เจอคนแรก แล้วก็ไม่ใช่คนสุดท้าย แต่เราก็ เราก็จะมีสิทธิ์เจอในเรื่องที่ในในในวัยประมาณผมเนี่ยฮะก็มีสิทธิ์เจอในเรื่องที่ยังไม่เคยเจออีกหลายๆเรื่องอ่ะ เพราะว่าเราเปิดฟอร์ไว้ สมมุติถ้า ไม่เราไม่ได้เปิดฟอร์นะมันมันเข้า มันมันต้องอยู่ในฟลอร์นั้นมันเหมือนอารมณ์มีโปรโมเตอร์จัดมวยอ่ะอ่า หรือจัดคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยโปรดิวเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือจัดรายการนั้นนู่นนี่พอมีหนึ่งอ่าหนึ่งต่อหนึ่งไอเดียปุ๊บมันก็ต้องมีองค์ประกอบ องค์ประกอบแสงสีเสียงคอนเสิร์ตควันเพลง ขายตั๋ว รายได้ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ พอมันสุดท้ายมันก็ต้องเจอครับพอต้องเจอถ้าคนที่ต้องเจออย่างเงี้ย แต่แทนที่ว่าจะเห็นสดคิดสดอะไรเงี้ยไปทำการบ้านก่อนก็ดีเล็กน้อยก็ได้พอได้เกริ่นว่า วิธีการที่เราจะรับมือเราไม่ได้ไปต่อสู้อะไรนะแต่เราเพื่อ อ่าตั้งรับแบบ เราเรียกว่าเรียกตั้งรับเฉยๆดีกว่าตั้งรับอ่ะตั้งหรือดูอืมหรือรู้สึกหรือรู้สึกตัวอ่ารู้สึกตัวรู้สึกอะไรนั่นนู่นนี่รู้สึกกับไอสิ่งที่เราไปเจอแล้วแล้วรู้สึกว่าที่เรารู้สึกกับอันนั้น ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็แต่ไม่ต้องไปใส่ ใส่เขาเรียกเพิ่ม เพิ่มอารมณ์นะอืมเพิ่มอารมณ์ไม่อยากใส่เพิ่มอารมณ์เพราะเพิ่มเพิ่มตัวอารมณ์มัน อารมณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก อืมทั้งทั้งดีกับไม่ดีมันก็ไม่ดีอ่ะ อืมก็นั่งดูจริงๆอ่ะ ถ้าง่ายๆนั่งดูแล้วก็ปิดวาจา เพื่อมันจะให้ ทุกอย่างอ่ะมันโฟลว์ไปแล้วเราก็มีหน้าที่ดูเฉยๆถ้าไม่ทำได้ก็ดี ไม่ทำได้ในในในเรื่องที่เรา ที่เรานั่งนั่งดูอยู่ก่อนนะอืม ที่เราไม่เพลินอ่ะเออ แต่ว่าพอชัดชี้ชัดแล้วนั่นนู่นนี่รู้หน้าที่นั่นนู่นนี่แล้วค่อย ปฏิบัติมันจะได้ไม่ต้องลังเลสงสัยวันนี้ผมก็มีความผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่มีความรู้สึกว่า อืมไม่มีไม่ใช้คำว่าหน้าที่นั่งดูหรือว่าทำเกินหน้าที่ ทำเกินหน้าที่ ในของตัวเองนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ ของตัวเองรู้สึกเอ๊ะรู้สึกเกินหน้าที่มันเกินหน้าที่ของเรา อืมจริงๆ แต่จริงๆมันก็เป็นอยู่ในขอบเขตงานเราแต่จริงๆมันยังไม่ มันยังงะไอไอตัวตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นที่ต้องไปทำแทนหรือไปนั่นแทนอะไรใครหรือเขาอะไรพวกเนี้ยอ่า ก็ มีหน้าที่แค่ แค่ทำตามหน้าที่ก่อนอืม ผ่านเวลาไปสักวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันบางเรื่องที่เป็นเรื่อง ไม่เล็กอ่ะ เวลาเรามองย้อนกลับมาจากอนา อนาคตแล้วมองตัวเราเองตอนนี้เราก็ควรจะ เออ เออ เราตัดสินใจได้ดี เออ อะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ถือว่า อ่า ความ ความเสียหายอะไรพวกเนี้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากหรอก อืม ไม่มาก แต่ว่า อ่า มันอาจจะเป็นความ เขาเรียกคนมัน อ่า หลายอย่างอะที่มัน มันมีเขาเรียกสิ่งเร้าหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตัวรู้สึกตัวหรือสมาธิหรือสติหรือปัญญาเนี่ย มันอาจจะอ่อน อืม อ่อนค่า อ่อน อ่อนกำลัง อ่อน อ่า อะไรพวกเนี้ย มันก็เลยต้อง ต้อง ต้อง เอ่อ อ่อนกำลังก็ชะลออย่างเดียว แล้วก็ดู อืม จะได้ดู ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาทบทวนไง อืม ไม่ต้องมาทบทวน ไม่ต้องมาทบทวน ก็เป็นเล็กน้อยของชีวิตที่มันก็ต้องเดินต่อไปในการทำ ใน ในการงานในการใช้ชีวิตในการใช้ชีวิตในแต่ละส่วนแต่ละหมวดในหน้าที่ของตัวเองในหน้าที่ของ อ่า ทั้งไข่ขาวไข่แดงไข่นิวเคลียส นิวตรอน อิเล็กตรอน อ่ะ ควอนตัม เออ อารมณ์ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ แค่มาเล่าสู่กันฟังในการที่ประสบพบเจอกับชีวิตประจำวัน ขอบคุณครับ